ไปหัวยิ้มแย้มแจ่มใส
อ่ะถ่ายเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้เฮาสิตำ
มาตำกุ้งสดเนาะพี่น้อง
อืม
กินเพล
สบายดีเด้อพี่น้อง
เที่ยง นะ
มา เอาเผ็ดบ่
กุ
อะไร
เผ็ดเดี๋ยวเนาะมันจะแสบๆเนาะ
มื้อนี้เอื้อยเพิ่นมาบ้านเนาะก็เลยมาเฮ็ด
พอ
รายการ
พอก่อนมันหลายปวด
บ่
อืม
ตำส้มกิน
มื้อนี้ก็เป็นมื้อของปีใหม่เนาะพี่น้องวันปีใหม่ สบายดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่เด้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีปีใหม่เด้
เป็นวันที่หนึ่งเนาะ
อพ่อแม่พี่น้อง
Happy New Year เนาะ
ปีนิวเยีย
วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง
ทุกผู้ทุกคน
วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง
สองศูนย์
วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
ต้องพันเก้าสอง
สองพัน สองเลย
แม่
พี่น้องเอ้ย
ปีใหม่เดือนใหม่แล้ว
เสียงอาจสิดังเนาะพี่น้องเพราะว่ามันยังกินปีใหม่อยู่หั่นนะ
แม่
จะเปิดเพลงเนาะ
เปิดเพลงเนาะ
เพื่อนข้างๆ เปิดเพลง
เฮามาตำอ่ากุ้งสดพี่น้องนี่กุ้งสด
อันนี้แซนโซดาเลยเนาะกุ้งเนาะ
เออแช่โซดาแล้วกุ้งสดแล้วก็หอยเนาะหอย
ฮอยเซอดี
หอยสดีเนาะพี่น้องแล้วก็มีมะ
บักม่วง
ม่วงแล้วก็
มีหมกม่วง มีข้าวปุ้นเนาะ
เอาแล้วก็ที่สำคัญเอา
อ่ะ ก็คือมีอันปลาแหลกวะ
เอานะ แม่มา
โลก
อ๋อ
จากนี้
เนาะพี่น้อง
ของใหม่เนาะ
เออ
ปลาแหลกจาก อ่าฝั่งไทยเนาะซื้อปลาแหลกหยังก็
เออบอกซื้อปลาแดกแน่
นี่ดิเจ้าของแบรนด์เนาะนี่ตัวนี้จะเห็นสัตว์เนาะ
อ๋อ แม่นแม่นแม่นนี่
คือประเด็ก
คือ
สุนทรี
ศูนย์ศูนย์ทะเลเนาะพี่น้อง
ปลาแหลกสุนทรีเนาะอ๋อมันสิแซ่บหรือว่าแซ่บเนาะปลาแหลกอันเจเพิ่นเนาะเจเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะก็
อืมสองแบบ
โอ้
คือเอื้อยเพิ่นเคยไปทำงานอยู่อยู่กับเพิ่น
สับเนาะ พี่น้อง
แม่
แต่ว่าเพิ่นก็ลองส่งมาให้ซีมเนาะให้มาเฮ็ดเมนูกิน
แต่ว่าอยู่เฮ็ดงานอยู่ไทยสองสามปีนี่ก็กินแต่ปลาแดกเจ้านี่นะพี่น้อง
ว่า
เพราะว่าแม่นเพราะว่าเพิ่นเปิดห้างอ่าในในตอนที่ไปเฮ็ดหันไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหันเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอีหยัง
ร้านอาหาร
ร้านอาหารบ่
ตำบักหุ่ง
อ๋อ
ขายของอาหารอีสานนี่แหละอือสี่ห้าปีก็กินแต่นี่เนาะ
อ๋อ
อันนี้บัดนี้เห็นเพิ่นคิดอยากอะนะก็เลยอันนั้นให้เพิ่นส่งมาให้กิน
อืม
อ่ะน่าสิลองมึงเนาะพี่น้องข้อยก็สิกินครั้งแรกเด้อพี่น้องครั้งแรกเลย
ซิมปลาแหลก
ข่อยหันกินตั้งแต่ไปอยู่ไทยหาก็กินตลอดได้แหละแซ่บมากนะ
อืม
ไปตำ
ยังบ่ทันเหี่ยวอยู่กับบักปีก้อยนี่ใจยังอีก
พออะไรนะสำนี้
ใส่ยังใส่บักลิน
ใส่ดอกบ่ปลาแดกลงก่อนบ่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
มันอันนี้เด้อพี่น้อง มันลง
ลงแล้ว
ข่อยครึ่งอันนี้อยู่ครึ่งสะอาด
ลมเนาะ
เอาอะ
ขยันได้ยินเสียงลมมาจากนี่
เฮ็ดใหม่เป็น
หืมเฮ็ดไว้ยังใส่เป็นงัวเลย
ใส่ปะ
แค่นี้
ใส่บ่ได้ปานใดก็ได้ข่อยสิลองปรุงแบบบ่ได้เด้อจะลองชิมเด้อ
เออ
แบบว่าใส่เครื่องปรุงบ่ได้บ่ได้ข่อยสิอันนั้นเน้นปลาแดกอย่างเดียวเด้อเพราะว่าสิแซ่บบ่
ปลาแดกนี่แซ่บเนาะพี่น้อง
ชิมแล้วเหรอ
แซ่บ
เออ ขอยบ่ทันซีม
กินกับอันนั้นกินหม้อกินกับแจ่วบักม่วง
เออกินกับแจ่ว
โอ
ชิมแล้วเทื่อนึง
บักม่วง
้
ขนาดบ่ได้ปรุงเนาะ
เออบ่ได้ปรุง
แบบว่า อันนั้นให้เฮ็ดให้เอื้อยเรากินบ่ได้ปรุงอีหยังมีแต่อันนี้ก็ยังแซ่บเบื่อแล้วอะ
อืม
เดี๋ยววันนี้สิมาตำ
แบบเราบ่ปรุงปรุงหลายหั้นนะพี่น้องมันก็แซ่บแหละใส่แต่ปลาแดก
เบิ่งคนขุนนะ
เออ <laughs> เบิดแล้วจะเรื่องสิใส่อีกทันอยู่ทันอยู่พอแหละ
ทันอยู่บ่ เออ
ใส่แหละ
อ่ะส่งจองกูแล้วคือกันได้นี่เด้อแต่ว่า
ปลาแดกเป็นซอง
ต่างราคาสิ
อืม
เอามาเอามาใส่เอายังใส่
เอายังใส่ก่อนของแล้วเฮ้ยตำจิ้มก่อนบ่ตัวนี้
อืม
อืมกุ้งลงไปใช่
ยังเอาหยวกหยวกบาทเดียวแล้วนะกินบาทเดียวอืม
บ่ เอ้า
เอาใส่ได้ได้ด้วยนี่
อืม
ตำกุ้งสดพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เออพ่อพ่อ
อืม
อืม
บ่เนาะ
อืมหัวหอยดอก
หอย
หัวหอยลงไป
อืมเออให้พี่น้องเบิ่งโคก
หมักม่วงลงเลยเนาะ
เออ
เออ
นี่
มักนาวบ่ลงบ่หอมหอม
เดี๋ยว เออหอมแดงลงเลย ใส่ดูนะใส่ไปดู
ใส่บ่ดูบ่
อืมนี่ปาดบักลายหนึ่งได้นี่ให้น้องเบิ่ง
อ่า บวงบวงบวง
ไปเตรียมบวงมาสิ
ได้เหีย
อืมตำกุ้งสดเนาะ
อืม
เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย
อืมน่ากินอันนี้
อ่ะชิมลูก
เอาเอาก็อ๋อ
หอยนี่แค่เห็นปลาแดกแล้วส่งมาให้กินกับดีใจก่อนนะแบบว่าอันนั้นเคยกินนะก็คิดฮอดนะ
อืม
คิดฮอดปลาแดกคิดฮอดบอนเฮ็ดงานเนาะแบบว่าเราเคยเฮ็ดงาน
อ่ะเอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่หั่นจักปีก่อน
ประมาณสามปีสิเข้าสี่พู้นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่นี่แหละเฮ็ดกับอันนั้น
อ๋อ ตำบักหุ่งเนาะ
เออว่าซาแปลกอยู่เพื่อน
อืมแม่ ปรับ
ลองชิมมั้งอ่ะ
ปลาแดกของอันบ่อนเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดงานเนี่ย
แต่สำนีก็นัวแล้ว
แม่
นัวแล้วพี่น้องเรื่องนัวหันนัวเนาะใช่อยู่บ่
อืม
ปลาแดกเนาะอืมนัวดีพี่น้อง
เห็นปะ
นัวบ่
มันนัว
เสียบแล้วนะ
มันแซ่บ
อืม
เออแซ่บดี
พี่น้องเอ้ยลองเด้อพี่น้องเด้อคันอยากรู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะปลาแดกสนทะทะลีบ่
เซะ แม่
ชนทดีพี่น้อง
ชนสดี
ปลาแดกสนทะลีเนาะนี่
คันใครสนใจติดต่อทางไหนได้
อืม
สมมติว่ามี FC อยากลอง
ทักมาอันนั้นทาง
ลองสิ
Facebook ก็ได้นะ
อืม
Facebook เอื้อยเองเนาะ
อืม
เฟซบุ๊กแมน
ชื่อเป็นอันนั้นชื่ออันนั้นของข้อยเด้อชื่อลาน้อย
หล้าน้อยเนาะ Facebook ชื่อหล้าน้อยเด้อพี่น้อง
แม่น้ำคิงลาน้อยแม่น้ำคิง
แซ่บปะดีเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บอู้กินหอดกุ้งจ่อยเด้
แซ่บจัง อืม
แซ่บมากมากๆเลยอันนี้
มาคิดก่อน
ตำเบิดอีกบ่หรือว่าตำส่ำนั้นก่อน
บ่เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เอาตา
เถื่อว่าลองลองตำใหม่
แซ่บแซ่บแม่กินเมื่อไหร่เนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ย
อื้อฮือ
อืมพี่น้องโอ้ยเอิ้นผู้ใดได้มาซิมปลาแดกบาดนี่อืมอยากให้ได้กินนำหั้นนะแบบว่าอันนั้น
แค่หาปีใหม่แล้วปีใหม่ก็
บ่มีไผกินบ่มีไผเคยกินหั้นนะ
แค่หาปีใหม่
อยู่ไหมอยู่เรือนบ่
ไปคุณอยู่ปะ
ไปเอิ้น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 คนมา
เป็นไง ดอน
มาเด้อมาเด้อ
มามาเดี๋ยวเลย
ขายได้บ่
มามาพี่น้องลงมือเลยเนาะ
ตำกุ้งสดมัน
อืม
นี่ไอ้ดอน
เอาดูคำใหญ่ๆดู
สบายดี
สบายดีพ่อพี่น้อง
นี่ไอ้ดอนไอ้น้องเนาะ
มาเด้อ ตำกุ้งสดมาเนี่ย
อืม
อะไรยังอีกแซ่บอยู่แซ่บจ้ะ
ตะกล่องที่เลยบ่
จิ้มเดี๋ยวได้บางอย่างนี่มันเผ็ดหลายข้อยสิ
อืม
บ่
บ่กิน
น้องไปแล้วไหม
ปลาแดงยังแซ่บจ้ะน้ำปลาร้าปรุงสุก
บ่อยากกินเผ็ด
ตาน้ำผึ้ง
แซ่บแซ่บปะ
บ่าวน้อยมาติ
มามาไหนมา
เอาน้อย
มาน้อยนี่วะมาน้อยกันคนละน้อยเนาะ
ตำกุ้งสด
ที่พูดตัวอย่างมันจะ
ชื่อคือกันเนาะ
แหน่
อื้อหือ
สงสัย
จิ้มมั้ง
โอ้ทำดิบเลยวะนี่เนาะ
อืมจะบ่กินบ่
เย็นจ้ะ
พี่ว่าบ่กินแซ่บแซ่บอืม
ตะกล่องโปรดักชั่นเนี่ยนี่จ้างมาแต่อัตตปือ
จากกล่องที่มีพาย
อืม
เป็นจั่งใดบ่าวน้อยแซ่บบ่
อืมไม่เรื่อง
อืม
จี๊ดดี
โอ้คักแหล้ว
อืมมาหาจะเบิ้งนวดดีเนาะ
นัวดีบ่
เจ็บมาก
นวดดีประเดี๋ยว
อืม
อันนี้มันหวานดี
มามาจากประเทศนอกมัน
ประเทศไทย ประเทศนอก
มาจากต่างประเทศคนนี้ประแดงเด้อ
อืม
อืม
อันนี้ตำให้ชิมแซ่บปะปรุงบ่ค่อยได้ปานใดนะคะ
แต่ เออผม
ปกตินี่คันเฮาตำมะฮุ่งนี่เนาะแกงนัวนี่บ่ให้ว่าเอาเป็นบวงทองบวงเลยอะ
อืม อันนี้ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งมันก็นัวเลยเนาะ
อืม
นัวอะไรว่าแต่ใส่แป้งนัวหลายโธ่สูตรใหม่วะนี่โธ่
อืม แม่นแล้วนะ
แม่เนาะ
เอาเบิ่งค่ะ
ผัดเลยเนาะ
ทางเอาผักอันนี้
อือหือ
อยากสูตรใหม่วะ
ปิดปากปิดปากไปยันบุรบปากเลย
คือเห็ดเป็นตาแสบแต่ว่ามาหน่อยนี่อือหือคือสินัวเนาะ
อืมผักคักเลย
อืมเอาอืม
โอ้ตามชี้มือดี
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ผ่านไปคราวเดียว
อืมดูโอ้โห
จงไว้พอดีแสบเนาะสำนี้เนาะ
มันสวกมาก
ดีหัวหอยมากก็พอดีเขาบวง
ก็
โอ้บ่เห็นเนาะ
มันค่าโฆษณาเขาอะนะเขาไว้เขาไว้ครับโฆษณาก็ว่างไว้โอ้ตัวนี้โฆษณาไหนตีโฆษณา
เบิดเนาะแสบเนาะแสบบ่ว่าน้อย
ไหนตีโฆษณาเบิ้งเขาจะอ่านเบิ้งผลิตภาษาไทยอ่านผลิตได้จำหน่ายโดย
ได้
บริษัทอะไรวะ X S C อ่านดูฟังเลย
อืม
เป็นอาจารย์เอกที่เอกเทรดดิ้งจำกัด
ว่า ภาษาไทยกับภาษาลาวว่าเป็นบาอะไรเป็นไงกับเป็นภาษาอังกฤษ
โอเค
พี่น้องใครสนใจก็สามารถสั่งได้เนาะบาทสุดท้ายให้แซ่บเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย
มีเบิด
คักคักคัก
น้ำปลาแดกก็สดจนบ่เรือเนาะเนาะเรือแต่ตอน
อืม
เอาพี่น้องกับสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงแค่นี้เนาะ
พี่ทีมเนี่ยวนแต่ปลาบ่วง
เดี๋ยวได้กับพ่อครับพอกันคลิปหน้ามันเลยพี่น้อง
นัวเนาะแซ่บแซ่บแซ่บปลาแดกอ่ะ
สนใจก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้องปลาแดกปลาดะ
เออ ปลาแดก
อืม
แมน
แซ่บแซ่บ
สูตรเดียวกันแต่คนละราคาได้อพี่น้อง
อืม ราคาขวดหนึ่งเท่าไหร่ก็อันหนึ่งตัวนี้ตัวนี้
นี่บ่
อ่ะ
อันนี้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทเนาะ
แมนแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสี่สิบห้า
อ๋อ
แต่ว่าสูตรเดียวกันนั่นแหละต่างแต่แบบว่าเพิ่นจะเห็ดแบบสติกเกอร์ต่างกันเนาะ
อืม
อันนี้จะไฮโซออกไฮโซในจังน้อย
สี่
อันนี้ก็น่ารักน่ารัก
อ่าแซ่บเนาะ
อืม
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิมีเพียงส่ำนี้แหละเนาะก็ขอบใจเพิ่นผากปลาแดกมาให้ชีพเนาะเพิ่นอยู่ไทย เป็นเจ้านายเก่าของเอื้อยเนาะที่เคยไปทำงานอยู่หันเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิขอจบเป็นเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกคนเด้อสบายดีปีใหม่บ๊ายบาย